สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4018 นะครับ มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับด้านหลังเป็น โรตารี่นะฮะเป็นโรตารี่ RX 165นะครับอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ อุปกรณ์ใบมีดคันบนนะครับ SD 162เนี่ย คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะครับ สภาพเดิมๆสวย นะฮะการันตีอยู่ที่ 99% นะครับผม สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า รอยกระทะมีรอยขีดข่วนนะครับเกิดจากการใช้งานนะครับสีเครื่องสีเดิมนะครับ สีฝากระโปรงนะครับด้านหลังนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ชั่วโมงนะครับ อันนี้อยู่ที่316ชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ 449,000 นะครับใบมีดด้านหน้าคานบนนะครับพร้อมโรตารี่นะครับ ลูกค้าที่เป็นเกษตรกรชาวนานะครับเหมาะมากเลยฮะคันนี้ ข้ามคันนานะครับไม่ต้องกลัวว่าจะติดลมนะครับกับใบมีดคานบนนะฮะรุ่นใหม่ SD 162นะครับโรตารี่ก็ ใช้งานได้เต็มที่เลยครับ RX 165นะครับ หัวเกียร์ใหญ่ นะครับสีสันเดิมๆนะครับคันนี้ก็จะมีจุดติอยู่ตรงบริเวณยางเนาะ มีรอย นะฮะ แต่ละพื้นที่นะครับสภาพหินไม่สภาพดินนะครับสภาพพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีหินนะครับ ดอกยางมีรอยบ้างแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่มีแกะถอดนะครับทั้งดุมล้อนะครับ ฝาไฮดรอลิกนะครับเดิม PTO เดิมนะครับ 449,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับกับ L4018 นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่ก็สนใจติดต่อที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้ง2สาขานะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรเหมือนกันนะฮะระยะห่างกันอยู่ที่8กิโลเมตรนะครับลูกค้าที่ชมผ่านทาง Facebook หรือ YouTube นะครับก็ฝากกดติดตามนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับ นะฮะครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ